สวัสดีครับซาจังนิม
ทุกคนทุกคนทุกคนต้องเข้าใจเนาะอีพวกนี้มันเป็นแบบนี้แหละ
สวัสดีครับ
ก็ฟังกันหนุกๆนะไม่ต้องคิดมาก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดเดิม
กลับมาพบกับแบบว่า Official
แบบว่า Official
เขาดูมี energy เนาะ
สุดๆอ่ะ
เราต้องมี energy ไว้ก่อน เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะต้องใช้
เออ
energy ที่ใหญ่หลวง
ใช่
จริง
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยเรารอกันมา
เราตื่นเต้น
ใช่เราโดนสับขาหลอกไปร้อยรอบนะคะ
เออ
เพื่อที่มาโดนสับขาหลอกอีกทีหนึ่ง
เออ
แล้วเดี๋ยวทุกคนในช่องก็จะโดนสับขาหลอก เพราะว่าวันนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จบแล้ว background ก็คือเหตุเกิดจากว่าวันที่ สิบแปด อ่ะ ทาง Be On Cloud เขาได้มีแบบประกาศ line up ของซีรีส์ที่เขาจะทำภายในปีนี้ใช่ปะ
เออ ต้อง
Yeah
เออ แล้ววันนั้นมันเป็นไลฟ์เราก็เลยแบบนั่งดูกัน แล้วก็แบบได้ดูตัวอย่างทุกอย่างอะที่เขาประกาศในไลฟ์ไปหมดแล้ว
อืม
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงแบบเอา
เออ อืม
recap ความรู้สึกแล้วก็
อืม
อืม
คิดว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
อ่ะโอเคกลับมาเริ่มกับเรื่องแรกเลย
เออ เรื่องแรกซีรีส์ที่
อ่ะ
Be On Cloud เปิดมาก็คืออูจบังชิเป็นเรื่องของเจฟบาโค้ดซึ่งมันน่ามันน่าดีใจตรงที่เขาได้เล่นเป็นตัวหลักแล้วว่า
เออ
เออ
ดีใจด้วย
อัน
ฝีมือการ
มาก
นี้ดีใจจริงๆ
แสดงจริง
อันนี้ดีใจจริงๆฉัน
คือฝีมือทั้งสองคนมันมันไม่ใช่แบบเล่นๆ การได้เป็นตัวหลักเนี่ยแหละมันมันคือแบบทางที่เขาต้องได้ไป
ใช่ ถูก เพราะว่าในใน KinnPorsche อะเอาจริงไม่ค่อยเห็นซีนรักกันมากอะเออ
ของตีบอกเลยของตี
เออมันขมปีอะซึ่งเนี่ยโอ้โหเปิดมาก็หวานเจี๊ยบร้อยห้าสิบ
หวานเจี๊ยบ
ซึ่งอะไรอะไร
แต่ อะไรหวานหวาน
จริงอะไรที่เปิดมาหวานอ่ะมันจะแบบเชื่อไม่ค่อยได้อ่ะ
จริง อื
ใช
เอ
ม
่
อ
จริงอ่ะ
ยังมีความแบบเอ๊ะในใจว่ามันจะหวานเหมือนเบเกอรี่ได้จริงหรือเปล่า
กลัวมันจะหวานแค่ตอนเริ่มอ่ะ
เออ
เอ
อืม
เออ
ฉัน
อ
หรือมันจะขม
ว่ามันต้องแบบ bitter sweet
คือเนี่ยตอนที่แบบ เออพี่ปอนใช่ป่ะบอกว่าเรื่องเนี้ยใช้ทีมเกาหลีถ่ายที่เกาหลีชื่อแรกที่ขึ้นหัวมาเลยคือแบบเจ็บแน่
อืม อืม
เอ
อื
จริงจริง
ม
อ
ๆคือ
จริง
มันต้องเจ็บอ่ะ
มันแบบเออ
ตอน spoil มาขนาดนี้แล้วคือแบบเป็นใครไม่ได้แล้วอ่ะ
character ไหนจะใช่เท่าเจ่
เออใช
ฟ
เจ็บแน่เลย
แล้วเจฟก็ spoil บ่อยด้วยว่าแบบเออทำงานกับเกาหลี
เกาหลีนู่นนั่นนี่อืม
เออใช่ มันก็เลยแบบต้องไปเจ็บแล้วมันไม่ใช่ใครอีกแล้วอ่ะ
อืมแล้วสรุปก็เป็นเจจริง
เออ
ใช่แล้วแบบ
ดีใจด้วย
ดีใจกับเจฟด้วยนะคะ
เยี่ยม
แล้วก็ดีใจกับน้องบาร์โค้ดด้วย
อืม อื
ๆรอดูนะ
เพราะว่า
ม
รอดู
อายุเท่านี้เองเราก็ได้เป็นนักแสดงหลักแล้วได้เป็นตัวเอกของเรื่องแล้วก็ดีใจมาก
อืม ใช่ แล้วก็ได้ไปถ่ายทำไกลถึงเกาหลีเพราะว่าแบบ
ๆใช
เออที
บาร์
่
มเกาหลี
โค้ดก็แบบ บอกบอกประจำว่าเขาว่าอยากไปท่องเที่ยวอยากไปแบบ
เออ
อืม
ไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็กลายเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งของความฝัน
น้องน่าจะแบบสนุกมากเลย
ใช่ มันเหมือนแบบ
เออ
fulfill เนอะความ fulfill ความฝันของเขาอะไรเงี้ย
ได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำอ่ะ
แล้วเรื่องแรกที่แบบตัวเองได้เป็นตัวเอกอะก็ได้ทำงานร่วมกับต่างประเทศเลยอ่
อืม
ใช
จริง
ะอุ้ยเป็น่เราเราดีใจนะแล้วก็ยินดีกับที่น้องสอบติด มหาลัย
นิเทศ
เก่งจังเลย
เก่งมากค่ะ
เก่งสุด
สุดๆเลยเออ
อืม ใช่แล้วก็
ๆอืม
base ของเรื่องเนี้ย คือ ตัวเจฟอะเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว
มาดาวต่าง
อืม
เออ
อืม
เท่มากไอซีนนั้น
ซึ่งซึ่ง
เท่
อะที่
มันแบบ
มาก
ซีน
แบบว่า
สุดยอด
นั้นซีนนั้นซีนนั้น
ไอที่แบบว่าแบบว่าอะไรนะ
ฝนฝนนั่นนะ
หุบลมมะ
ใช่
เออหุบร่มปุ๊บเราก็ฝนก็หยุดเอ
ฝนหยุด
โอ้
อ
ผู้ชายคนนี้
แสดงว่าเจฟอะต้องมีพลังพิเศษ
ใช
เอออะไรประมาณ
ใช่
่คิดว่า
นั้น
เออมันไม่ใช่แค่แบบมนุษย์ต่างดาวแบบโบโบเบเบ้นะ
นะ
เออ
ต้องมีแบบเป็น
อืมโบโบเบเบ้
โบเบเบ้
พลัง
ไม่โมไม่ไม่ไม่นะเว้ย
ไม่ได้โบโบเบเบ้เออ
เออ
นอกจากเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วยังเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ไม่โบโบเบเบ้
ใช
เออไม่โบโบเบเบ้
จริงมนุษย์ต่าง่ดาวของจริงอ่ะ
อาจจะชี้ไม่ได้นะ
จริง ไม่ใช่แค่แบบจอดยานแล้วเดินเดินมามั่วๆไม่ได้ไม่ใช่
เออ
เออเป็นผู้หยุดเป็นผู้
จอดยาน
มึงไม่คิดว่าเขาจะมีพลังแบบวาร์ปอะไรอย่างงี้เหรอกูว่าถอดยา
มันไกลกี่ปีแสงมึงนะมึงเอายานมาดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เจฟอาจจะมุดรูหนอนมา
เจบอกกูไม่ไหวแล้ว
เจฟบอกกูไม่ได้ไปไหนเลยคือกูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่แค่กูเป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะ
เออจริงเขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่โลกอยู่แล้ว
เอ
เออ
เพราะว่าจริงๆ
อปะ
มึงใครจะรู้เขา
แล้วอะ
จอดยาน
อาจจะเป็นลูกครึ่ง
ไม่จริงๆแล้วอะ
ลูกคืออะไร
ไม่
โลกเราก็อาจจะมีรู้แล้ว
มนุษย์ต่างดาวกับคน
ให้ให้ให้เมนให้เมนเขาพูดหน่อยให้ชาววันเสาร์เขาพูดหน่อยเฮีย
โอเคโอเค โอเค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 
มันพูดอะไรมา
เอาชาววันเสาร์เขาจะพูดอะไร
ในที่แบบเมนเราแบบได้เป็นตัวหลักแบบว่าเป็นพระเอกเลยอะไรเงี้ยคือเราอะก็รอดูแล้วก็คาดหวังมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเออในปีเนี้ยเมนเราจะได้เป็นพระเอกซีรีส์นะอะไรเงี้ยแบบมีซีรีส์ของตัวเองคือสบายใจแล้วดีใจก็คือเป็นตามที่คาดหวังไว้
อืม
แล้วก็เนื้อเรื่องก็มีความก็น่าสนใจอยู่นะเป็นเราเป็นพล็อตที่รู้สึกว่าโอเคถ้าไม่ใช่เจเราจะเป็นใครวะ
เออ อืม เออจริง
แบบเขาน่าจะมีแบบเรื่องขึ้นมาก่อนปะ
อืมอืมอืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออสองคนเนี้ยมันแบบเข้า
เหมาะสม
อืม
กับ character นี้เลยรู้สึกว่าเออเราเจมก็เป็นคนที่เหมาะกับ
อืม
character นี้มาก
นี่ว่าแบบบุคลิกแล้วก็น้ำเสียงของเจฟอะมันเหมาะด้วยเว้ย
ใช
เออเขาได้
อืมจริง
่
แบบเป็น candidate number one
จริง
ๆเออ
เออ
one and only ค่ะ
เขาก็เลยชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ในเรื่อง
อูจูบังชิม
ซูเบ
ไม่แล้วบทน้องมดมันก็แบบ
ก็เหมาะกับ
ก็เหมาะกับ
เอ้ยน่า
น้อง
น้อง
รักอ่ะ
ใส่ใส่
ขายครัวซองขายขนมน่ารัก
มาก
แกว่าตาต้าจะได้เป็นหนึ่งใน
ก็จะพูดเรื่องนี้ที่ for ที่ที่ A Pan Follow อ่ะ
ในใช่ ใช่ ที่ A Pan for
ใช่เขาที่ฉันเห็น
มี for พี่ไมค์
มันรีบบอกเลยมันรีบบอกเลยว่าเนี่ยมีแบบเอแพนฟอร์คานะมีเบิ้ลด้วยปะ
เบิร์นพี่
มีเบิร์นพี่
เอ
ไมค์ตาต้า
ไมค์ตาตา
อแบบว่าเฮ้ย
ตาต้า
แล้วก็เจฟโค้ด
แสดงว่าเขาต้องเล่นเรื่องนี
เออ
ใช่ฉันว่าเขาเขาเป็นหนึ่งในในตัวละคร
้
จริง
จริง
ลับอืม
ตาตาอาจจะมาเล่นเป็นเพื่อน
ฉันว่าตาต้าต้องเป็นคนที่แอบรักน้องโมแน่
จร
เอ้
เลย
ิงแบบเป็นเพื่อนที่อยู่ในร้านเดียวกันอ่ะ
ยเอาเลยเหรอ
ฉันว่านะเจฟอาจจะแบบ คือ look character เจฟจะดูแบบ dark หน่อยใช่ไหมแต่จะเป็นผู้ชายที่ชอบกินขนมหวานอะมึง
อืมอืม
อ่าแบบแบบขัดกับลุคแบบขัดกับลุคภายนอก
มาเบเกอรี่ทุกวันเข้าใจปะ เข้าใจปะ มามามาเบเกอรี่ทุกวันอะเป็นเป็นลูกค้าประจำร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็ได้ใครจะรู
ก็จ้ริงแล้วก็แบบเขาเขามาเจอน้องไป
ก็เห็นหน้าน้องเห็นหน้าน้องปะ
น้องแบบอ้าวพี่เจ
หน้าน้องตอนที่แบบว่าเห็นว่าแบบเห็นเห็นเจมาก็แบบเหมือนยิ้มเหมือนอะไรเงี้ย
ผ่านตู้กระจกใช่ปะ
เหมือนมาทุกวัน
อ้าวแสดง
มัน
เหมือนเคยเห็นกันอยู่
ว่าต้องเป็นคนคุ้น
ใช่ใช่
แล้ว
เคย
แต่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 คุณจะรู้ได้ไงว่าน้องหันหน้าไปยิ้มให้เจฟ
ประมาณนั้น เออว่ะ
เขาอาจจะยิ้มให้คนอื่นก็ได้
เขามองเห็นเจเปล่า
ไม่ไม่ไม่
นั่นนี่ก็นั่นน่ะ
ไม่ทุกคนคือมันจะมีซีนที่น้องเช็ดโต๊ะอยู่ปะแล้วที่น้อง
ใช่
หันไปเห็นแล้ว
แบบหันมายิ้ม
ใช่
ยิ้ม
เออแต่เนี้ย
ไม่รู้ยิ้มให้ใคร
เขาจะยิ้มให้คนอื่นก็ได้
ตาตาเปล่ายิ้มให้ตาเปล่า
ตาต้ากูอาจจะยิ้มให้ตาต้าก็ได้
เออ ยิ้มให้พี่ไม้เปล่า
อุ้ย พี่มาเล่นเป็นเจ้าของร้านเอ้
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับชาจังนิม
ทุกคนทุกคนทุกคนต้องเข้าใจเนาะอีพวกนี้มันเป็นแบบนี้แหละเออ
สวัสดีครับ
ก็ฟังกันหนุกๆนะไม่ต้องคิดมาก
เออก็ไม่รู้หรอกเขาอาจจะฟอร์ไว้เพื่อทำซีรีส์นี้ซีรีส์หน้าหรือซีรีส์ไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาอาจจะฟอหลอกเราก็ได้
พี่ไม้จะเป็นนายทุนก็ได้
เออพี่มาจะเป็นนายทุน
พี่ไม้ลงตังค์ให้
อย่าบอกนะว่าพี่ไม้อย่าบอกนะ
เออ
เอ๊ะ
เออ
เล่นเป็นพระเอก
นั่นแหละ
อ้าว
อ่ะ
ไอ้สัสพลิกเลยพลิกเลยเหรอมึงพลิก
ไอ้ อีกเลย
โอ้ยนั่นแหละแต่ว่าก็น่าติดตามจริงๆ
เลย
อืม
น่าติดตามจริงๆ
ก็
จริงเอา
คือมันมันอาจจะเป็นการยกระดับซีรีส์ไทยที่เป็นในแนวเกาหลีเกาใจมากขึ้นไงทุกคนเข้าใจปะ
เออ
จริงไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วทำร่วมกันแม่งเลย
เออใช
คือมันก็น่าสน่ใจตั้งแต่แบบทีมเกาหลีทั้งหมดแต่เลือกเป็นนักแสดงไทยไปอ่ะเออแค่นี้มันก็แบบเอออยากเห็นว่ะ
เออดีนะ
ต่อไปก็คือ
โฟมินิต
โฟร์ minutes ใช
เราพูดถึงความอีกก่อนเนาะ
yeah
อ่า
่ของไบเบิลเออ คืออยากพูดว่าแบบหมอ
รอติดตาม
เออ
มันคิดว่า
แซมอ่ะ
หมอ
มันเกี่ยว
เข้าใจปะ
แซมใช่หมอแซม
กับอะไรนะมันจะเกี่ยวกับ
ยังไม่รู้
คือคือเนื้อเรื่องอะยังไม่ได้ขึ้นคือมาแค่ตัวตัวตัวหลักแล้วก็คนเขียนใช่ป่ะเออแต่พอแบบวันนั้นที่ประกาศอะแล้วบอกว่าแบบหมอแซมเป็นคนทำอะ
อืม อืมอืม
อุ้ยน่าดูแล้วนะ
ก็คือแบบ
คือแค่หมอแซมอะแค่คำว่าหมอแซม
จึ้งนะ
เออคือเรื่องที่หมอแซมเคยทำก็คือมีพฤติการที่เออพฤติการที่ตายที่ตองอะแบบชอบมาก
อืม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 อันนั้นน่ะชอบมากดี
อืมอืมใช่
แล้วก็ทาริอาที่แบบ
มาก
อ่า
ดังดังโคตรๆแล้วพอรู้ว่าหมอแซมอะจะมาทำเรื่องเนี้ยเออแล้วแบบมีไบเบิลที่เล่นเป็นตัวหลักอีกอะเราอะชอบพล็อตอะไรแบบนี้อยู่แล้วพล็อตที่เกี่ยวกับแบบเออ
เอออืม
เรื่อง
ความเป็น
ลึกลับหน่อย
ความ
ความตาย
mystery หน่อย
เออความเป็นความตาย
เออ
อืม
แล้วคือคุณคุณแซมอ่ะเขาทำเรื่องเขาทำพล็อตอะไรแบบเนี้ยได้ดีมากเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ย
เออ
อืม
น่าสนใจมาก
จริง
จริงน่าสนใจมากตอน
ใช่
teaser มาก็คอกันอยู่ใช่ไหมแล้วแบบเชี่ย
กรีดกรีดบ้านแตก
น่าดูมาก
ยังยังมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ยแต่ตื่นเต้นแหละเออ
เออแต่แบบตอนนั้นเวลาก็แบบตื่นเต้นแล้วเชี่ยมันต้องแบบขมมากแน่ๆอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งแบบน่าดูมากแล้วโปสเตอร์ก็โปสเตอร์ก็สวย
เออ ใช่ อืมของ
เออ
โปสเตอร์แบบมีเบอร์ร้องไห้
เบิร์ลร้องไห้เออหลังจากแบบโปสเตอร์ออกใช่ปะคือทุกคนก็แบบเหมือนนั่งเดาพล็อตกันว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอะไรไปได้วันแล้วชื่อเรื่องมาสี่นาทีแสดงว่าแบบ
เออเบอร์ร้องไห้เออ อืม
เป็นสี่นาทีที่อะไรได้บ้างอะนะ
มันต้อง มันต้องเกี่ยวกับอะไรบ้างเออก็มีแบบ
เออ
คิดว่า
คน
มีคน
เป็นคิดว่าเป็น
คิดนู่นคิดนี่
วิเคราะห์เยอะมาก
สี่นาทีที่อะไรได้บ้างคะทุกคน
ไม่รู้อ่ะไม่มีความรู้
ยี่สิบนาทีก่อนตายอ่ะก็น่าจะ
เหมือนกับว่าแบบส่วนใหญ่อะคนก็จะโยงไปที่เรื่องการ
น่าจะเป็นไปได้
ซี พี อาร์ เว้ย
ใช่ใช่
ไอไอสมองขาดออกซิเจนได้กี่นาทีนะ
ใช่จริงๆอะสาม
อืม
อ๋อ
หรือสี่นาทีนั้นอาจจะเป็นสี่นาทีสุดท้ายก่อนตายที่แบบอยากให้ทำอะไร
ใช่ไหม
อืม
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้
เออ
แล้วแต่ว่าแบบ
ถ้าเราเหลือเวลาสี่นาทีแบบในชีวิตเราเหลือเวลาแค่สี่นาทีอะ
อ่า
จะทำอะไร
เออเลือกทำอะไร
จะทำอะไร
ก็เป็นไปได้แต่น่าจะเกี่ยวกับความตายแน่ๆพอเขา
อืม
spoil ตอนตอนตอนที่แถลงว่าอะไรนะเขารักกันมาอยู่แล้วปะ
เออตัวละคร
เออ
เออรักกันมาอยู่แล้ว
ตัวละครหลักที่จะเล่นในเรื่องเนี้ยคือเขารักกันมาอยู่แล้วแสดง
ซึ่งรักกัน
แสดงว่
โอ้โหการ
มาอยู่แล้วอะ
า
ที่รักกันมาอยู่แล้วไม่มีหรอกค่ะ
จริงมันแบบขมแน่
คือนี้ว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตัวละครใดตัวหนึ่งอะตายเว้ย
อืม ใช่
แล้วการที่เราจะทำอะไรกับสี่นาทีเนี้ย
อืม
สี่นาทีนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่า
เป็นเออเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอนาคตเปลี่ยนแปลงอดีตหรืออะไรก็ตามอ่ะเออ
อืม อืม
ซึ่งบอกตรงว่าอยากดูมากเลย
เสียดายมากๆถ้าสมมติว่าไอ้พอตตรงเนี้ยมันมันหายไปอะไรอย่าง
ใช่
แล้วไบเบิลอ่ะเป็นคนที่เล่นดราม่าได้ดีมากดูจากซีนที่เราร้องไห้โฮกัน
งี้
อี พี สุดท้าย
อืม
โอเค
โอเค
ติดตามกันตอนต่อไปนะคะทุกคนสำหรับเรื่อง
จริง
โฟร์ minutes
อืม
อยากดูมาก
อืมอยากดูมาก
ใช่
ตื่นเต้นมาก
พอน่าสนใจมากเออ
ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมเราตื่นเต้นขนาดนี้แนะนำให้ไปดูผลงานก่อนๆของหมอแซมแล้วจะรู้ว่าแบบทำไมเรา
ใช่
ใช
ถึงต้องร่อทำไมโปรเจกต์นี้ถึงห้ามยุบและพล็อตมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนแบบมันจะไม่ซ้ำกับพฤติการที่ตายหรือธริยาแน่นอน
ใช
ใช่ใช่ใช่
่เพราะว่าคุณแซมเขาก็บอกแล้วว่าไม่เหมือนกันแน่ๆ
ใช
อืม่ซึ่งพวกเราก็รอดูเลยว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ รอดูค่ะ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่แบบ
ค่ะ ไม่พูดไม่ได
จริง้คนต้มจนเปื่อย
แม่สวงค่ะทุกคน
แมนสวง
สำหรับแมนสวง
เป็นภาพยนตร์ที่
เป็น
เราว่าใครๆก็ต้องอยากดูและน่าแบบรอติดตามแน่ๆ
อืม จริงดูจากวันที่แถลงข่าวอ่ะได้เห็นแบบ
อืม
passion ทีมงานได้เห็น passion ทุกคนอ่ะมันแบบโหทุกคนแม่งลงทุนกับสิ่งนี้มากอ่ะหนังเรื่องนี้มากอ่ะเข้าใจปะมันต้องดูอ่ะ
ใช่ production การที่ไปเอาคนที่มีความสามารถหลายๆคนมา collab กันมาทำงานร่วมกันเป็นอะไรที่แบบแม่งโคตรเป็นอะไรที่ในฐานะผู้บริโภคคนดูอย่างเราเราก็รู้สึกแบบมันน่าติดตามมันน่ารอคอยมากๆจริง
ใช่ ครบอืม ถูก
จริงๆอ่ะมันเปิดมาตั้งแต่แบบตอน World Tour แล้วใช่ป่ะให้คนติดตามแล้วพอวันนี้มันมาเฉลยชื่อซึ่งแบบเราอ่ะก็ลุ้นเว้ยว่าชื่ออ่ะมันจะเป็นยังไง
อืม
ตอนแรกตอน
เออ
react ตอนที่แบบได้ยินชื่อก็คือฮะ
แปลว่าอะไรวะ
เออมันแปลว่าอะไรวะ
เออ ตอนแรกคืออ่านยังไม่ออกเลยแบบฮะ
จริงฮะแมนแมนอะไรวะ
แมน แมนสวง
แมน แมนสรวงแมนส
แมนสวง
เออ
วงแมน
มีคนอ่านแมนสรวง
เออ
เออ
พอพอเขาเฉลยชื่อแมนสวงมันมันแปลว่าอะไรใช่ปะก็ยิ่งแบบโหว้าวเข้าไปอีกก็แบบ
เออ
เอ้ยคิดคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอมันแบบมัน
อ่ะอ่ะ
จริง
ขนาดนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์มันนะคะแมนส่งไปว่า
คือเหมือนกับแบบเขาอ้างอิงมาจากทางหลักทางการเมืองว่าแบบอีแมนสวงเนี่ยมันคือสถานที่ที่หนึ่งที่เขาแบบเอาไว้ตกลงกันแบบ อ่ะ
เออ
ใต้โต๊ะเทาๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนโรงน้ำชา
มันเป็นสถานที่ไม่มันเป็นสถานที่แบบ
เออ feel
dark dark หน่อยสำหรับคนที่ไป
อ่า
เออ
รวมตัวกัน
มัน
ที่ต้องขึ้นไปชั้นสองอ่ะ
ใช
เออที่เขาขึ้น่ไปคุยกันคุยกันแบบอาจจะแค่ไปกินเหล้าแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องของการเมืองเรื่องของอำนาจผลประโยชน์ต่างๆอะไร
เออประมาณนั้น ผลประโยชน์
อ๋อ feel feel นัดกันที่หอนางรมแล้วก็แบบคุย
ก็ประมาณนั้นแหละ
ใช
จริงๆแบบ
คุยธุระ
่
เหมือนจะ chill เหมือนจะมาอะไรแต่จริงๆแล้ว
อืม
ใช
คุยเรื่องอะไรที่แบบว่า
่
เออ
ตกลงกันแบบ
เออเรื่องผลประโยชน์เรื่องผลประโยชน์ต่างๆซึ่งแมนส
เอออะไรแบบนั้น
ประมาณนั้น
วงอ่ะมันก็คือสถานที่แบบนั้นแล้วเรื่องนี้มันก็คงจะเล่าเป็นแนวเกี่ยวกับว่าแบบด้วยความที่ตัวละครนะมันมียศ เออการที่เขาจะแบบมารักกันอ่ะเหมือนที่เราเคยพูดแบบมันมันคงเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบเออทำให้เกิดคอนฟ
อืม
lict ซึ่งไอเรื่องตรงนั้นอ่ะมันก็คือแบบน่าติดตามอ่ะเออแล้วด้วยความแบบทีมงานเบื้องหลังที่อ่ะทุกคนรู้ว่าจะแบบมีทีมที่ทำไฟให้
ใช่
KinnPorsche ใช่ปะซึ่งครึ่งใน KinnPorsche อะทุกคนก็แบบประทับใจเรื่องไฟเรื่องฉากอะไรอยู่แล้วอะเออแล้วเขาก็แบบมาทำเรื่องนี้อีกแล้วก็มีทีมฉากที่เขาแบบ
อืม
สร้างสร้างฉากขึ้นมา
เออ
เออ
ในโกดังอ่ะ
อืมใช่ใช่
พิธีกรลงทุนเลยอ่ะ
อัน
คือเขา
เออ
เนี้ย
สร้างเองเลยอ่ะ
คือเขาไม่ได้ไปเช่าไปเช่าสถานที่อะแต่เขาเช่าโกดังเพื่อสร้างสถานที่ขึ้น
สุดยอดเลยว่ะ
เออ
มา ซึ่งเราแบบ
โคตรสุด
เนี่ยแหละแบบ production ไทยมันต้องอย่างนี้เว้ย
อืมมันคือแบบต้องลงทุนเพื่องานชิ้นหนึ่งที่มันจะได้ออกมาแบบให้แบบสายตาโลกได้เห็นอะว่าเราก็ทำได้อะ
อืม
จริง
ที่เขาบอกว่าแบบประเทศไทยคนเก่งเยอะเว้ยแต่คือไม่มี
จริง
จริง
ใครลงทุนให้อะเออ
อืม
จริง
อืม
แล้วเนี่ยลองลงทุนให้กับคนที่เก่งอะแล้วนึกภาพว่าแม่งจะออกมาเป็นยังไงดี
จริง
มันแบบโคตรน่าติดตามแมนสวงอะ
มันจะกลายมันจะกลายเป็นหนึ่งในหนังที่ต่อให้อีกกี่ปีแล้วเราย้อนกลับมาดูอ่ะมันคงเป็นเรื่องที่แบบเชี่ยแม่งอลังการว่ะ
ใช
แม่งโคตรทุ่มทุนว่ะแบบ
่ เออ
คุ้มค่าการที่แบบเราจะย้อนกลับมาดูได้อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แค่กราฟิกใบป่าหน้า
เออ
อัน
เออ
เออโอ้โ
นั้นก็ละ ละเอียดแบบ
โอ้โห
ห ที่เขาบอกว่ารวมรวมทุกอย่างในเรื่องไว้ในโปสเตอร์โปสเตอร์เดียวอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วแบบลองไปซูมดูดิมันละเอียดทุกอย่างอ่ะ
ใช่
จริง
เออแบบโคตรสูตรคนทำ art อ่ะ
คนทำกับเออคนทำ art อันนั้นคือแบบตาแตกจริงคอมพังไปกี่เครื่องอยากรู้
เก่งมาก จริงเก่งมากละเอียดแบบ
คือถ้าต้องเล่นงานแบบเบอร์นั้นอะ
เราว่าดีทุกฝ่ายเลย เพราะว่าอย่างฝ่ายสไตลิสต์ที่เป็นคนหาเสื้อผ้าก็เป็นคนในบุพเพด้วยปะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ที่เขาเล่นในบุพเพ
ใช่ใช่
เออ
อืม คือเขาแบบทำงานด้านเกี่ยวกับการหาชุดของพวกโบราณอะมานานมากแล้วอะเออแล้วก็คือแบบถ้าใครดูบุพเพใช่ป่ะจะรู้ว่าแบบชุดมันสวยแล้วแบบมันปังมากๆเออในทีมงานนั้นอะมีแต่คนที่แบบฝีมือเบอร์หนึ่งอะเออแล้วพอเขามารวมตัวกันอะคือคิดไม่ออกเลยอะว่างานมันจะแบบดีไปได้มากแค่ไหนอะ
คือแบบโอ้โห อืม ใช่ คือ ชุดสวย จริง
จริง
แล้วมันแบบเป็นหนังเข้าโรงอีกอะ
ไม่แต่ว่าแกแกต้องนึกสภาพว่าตะปอนอะคือในการเสนอขายพล็อตให้คนแบบมีคุณภาพอย่างเงี้ยมาทำงานอะแสดงว่ามันต้องแบบ
จริง อลังการ
นางสร้างอะเข้าใจป่ะ
จริง
แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดไปอะมันจะต้องแบบน่าดึงดูดมากๆคือเขายอมลงมาทำหนัง
ใช่ เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นการที่เรา
ใช่
appreciate คนที่มาทำงานร่วมด้วยว่าเราจะสามารถดึงศักยภาพตรงนั้นอะเข้ามาทำงานร่วมกันได้อะ
อืม
อืม
โอ้มันแบบเป็น
อืม
อืม
อะไรที่แบบ อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
แม่งรวมคุณภาพจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยรวมคนเก่งสุดๆอ่ะ
โอ้
อืมใช่
แล้วก็นักแสดงก็มีพี่มายอาโปบาสแล้วก็พี่ต๋องเซอร์ไพรส์
อ่ะ
อืม
พี่ต๋องเพราะว่าพี่ต๋องไม่อยู่ใน teaser แรก
เฮ้ยอยากดูพี่
เออ
ใช่
ต่อ
เอออยากดูพี่ต๋องม
จริง
จริง
ากอยากดูพี่ต๋องมากๆคือพี่ต๋องเห็นเลยว่าลดน้ำหนักลงไปเยอะมากเห็นหน้าปะแบบ
ใช่ผอมผอม
เออ
ผอมลงไปผอม
ผอมผอมเลย
ตอบลงไปเยอะเดี๋ยวนี้พี่มายตัวเล็กลงแบบหมายถึงว่า
มาก ใช่
ดูแบบเข้าที่แบบอืม
อืม อโปก็ดูเข้าที่บาสก็ดูผอมลง
ใช่
เออบาสผอมลงมันต้องแบบลดเพื่อให้แบบ
ใช
พอดีพ่อดีในจออะ
ใช่ ในจอ
อืมก็เดี๋ยวเริ่มเปิดกล้องกุมภาปะที่เขาบอก
ใช
ใช่
เออเริ่ม่เปิดกล้องกุมภาก็มารอกันได้ดูสิงหา
อืม
อืม
เออ
รอเลยสิงหาที่โรงภาพยนตร์
เฮ้ ยฉัน หลายรอบแน่
จริงเจอกันหลายรอบแน่นอน
ไอตองบอกจะเหมาลงทุกคน
เออ
ก็
ขอบคุณ
อืม
คือเชิญชวนทุกคนไปดู
นะ ขอบคุณนะ
หมอลงแบบว่าวิเชียล
เออก็คือสี่ที่
คนคะวันนี้นะคะก็เป็นการพูดเกี่ยวกับคร่าวๆถือว่ามา react กันเกี่ยวกับพล็อตต่างๆนะคะ
อืม
อืม
line up ที่ Be On Cloud ปล่อยมาเมื่อวันที่สิบแปด
อืม
ที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับแบบว่า Official ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วก็มี Super Thanks แล้วตอนนี้ก็ฝากทุกคนด้วย แล้วก็เดี๋ยวไว้มาดูกันอีกทีแต่ละ
อืม
teaser เนาะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือหนัง แล้วก็รอลุ้นไปด้วยกัน
อืม
นี
อืม
เอ่ อ
มาเราดูไปด้วยกันปีนี้มีอะไรให้ดูเยอะมาก
จริง
จริงเจอกันค่ะทุกคน
เจอกันนะคะทุกคน
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย